สำหรับทิศทางราคาทองคำในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำสามารถขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นมาได้ครับ แต่การปรับตัวขึ้นของทองคำเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัดนะครับ ทางนี้เนี่ยราคาทองคำบวกเพียงแค่ หกจุดสี่สอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้น ปิดไประดับ สองพันยี่สิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ภาพของทองคำถ้าเทียบไปรายสัปดาห์แล้ว ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา ราคาทองคำยังคงปรับตัวลงเป็นสัปดาห์ที่สี่ติดต่อกันนะครับแล้วก็ระดับสูงสุดแล้วก็ระดับต่ำสุดของราคาทองคำยังมีการลดระดับลงมา ภาพในลักษณะดังกล่าวครับ เป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า ราคาทองคำมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางไซด์เวย์ดาวหรือในทิศทางที่ซึมตัวลงนะครับ ประกอบกับวันศุกร์ที่ผ่านมากองทุนขนาดใหญ่อย่างเช่นกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ Gotus ลดการถือครองทองคำลงต่อครับ เท่ากับต้นปีที่ผ่านมากองทุน เอส พี ดี อาร์ Gotus มีการขายทองคำออกมาแล้วประมาณ สิบแปดจุดหนึ่งหก ตัน ซึ่งเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าในระดับราคาที่ยังคงทรงตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่เหนือโซนระดับ สองพัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปนะครับ กองทุนขนาดใหญ่เนี่ยยังมีลักษณะของการลดการถือครองทองคำลง ซึ่งทำให้ภาพการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำเนี่ยยังมีภาพที่ไม่ได้เป็นบวกมากนะครับ ทั้งนี้ทองคำถูกกดดันจากการปรับตัวขึ้นของทิศทางตลาดหุ้น Wall Street ในฝั่งสหรัฐนะครับที่มีสัญญาณของการปรับตัวขึ้นค่อนข้างสดใส ขณะที่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีการปรับเพิ่มสูงขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบกว่า สอง ปีนะครับ ขณะที่ทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากแนวโน้มของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดหรือประธานเฟดสาขานะครับ ที่มีการสนับสนุนให้เฟดยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ในระดับสูง เพื่อกดให้เงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวลง ทั้งนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าโปรแกรมเฟดวัตทูมีการปรับลดการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐลงนะครับ ซึ่งตลาดมีการมองว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคม จากก่อนหน้านี้อยู่ในระดับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์การคาดการณ์ณเช้าวันจันทร์นี้นะครับ ตัวเลขมีการปรับตัวลดลดลงมาเหลือต่ำกว่าระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับตลาดเนี่ยไม่เชื่อแล้วนะครับ ว่าเดือนมีนาคมเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง เป็นการลดดอกเบี้ยลงครั้งแรกของปีนี้ แต่ตลาดไปให้น้ำหนักว่าเฟดอาจจะลดอัตราดอกเบี้ยลงในเดือนพฤษภาคม ภาพดังกล่าวจึงเป็นภาพตัวหนึ่งครับที่ยังคงกดดันในส่วนของตัวราคาทองคำอยู่ นอกจากนี้นะครับในส่วนของราคาทองคำในประเทศ แม้ว่าจะมีการถูกกดดันจากการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของตัว Gold Spot นะครับ แต่ว่าเงินบาทที่มีแนวโน้มกลับมาอ่อนค่าเหนือระดับ สามสิบห้าบาทสี่สิบ สตางค์นะครับ ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำในประเทศนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยยังสามารถเคลื่อนไหวหรือยังสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้ สัญญาณและทิศทางดังกล่าว ถือว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับ ที่ทำให้ราคาทองคำในประเทศแทบจะไม่ได้รับผลกระทบหรือได้รับปัจจัยลบจากการอ่อนตัวลงของ Gold Spot หรือทองคำต่างประเทศเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างไรก็ตาม YLG ยังมองว่าทองคำเนี่ยยังคงได้รับแรงหนุนหรือแรงกระตุ้นจากสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ที่ยังคงมีแนวโน้มหรือมีโมเมนตัมที่ยังคงมีสถานการณ์รุนแรงและก็ขยายวงกว้างนะครับ การอ่อนตัวลงหรือการปรับฐานลงของราคาทองคำเนี่ยก็เลยเป็นไปอย่างจำกัดครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นกลยุทธ์การลงทุนนะครับ YLG จึงแนะนำเป็นลักษณะของการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบในทิศทางอ่อนตัวลง ถ้าราคาทองคำ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นนะครับ ไม่ผ่านแนวต้าน สองพันสี่สิบ ถึง สองพันห้าสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นกรอบแนวต้านด้านบนของทิศทาง sideway down นะครับ ให้แบ่งทองคำออกขายออกมาก่อน stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าราคาผ่านระดับดังกล่าวได้นะครับ รอราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมา ค่อยทำการเข้าซื้อคืน แนวรับเนี่ยให้ดู สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันกับหนึ่ง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ถ้าราคาสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้ ก็สามารถเข้าซื้อคืนหรือเสี่ยงซื้อหวังทำกำไรระยะสั้นจากการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับของราคานะครับ แต่ถ้าราคายังไม่สามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้ ประเมินครับว่าราคาอาจจะอ่อนตัวหรือซึมตัวลงไปหาแนวรับถัดไปในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ รับสำคัญของทองคำรอบนี้จะอยู่ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าว ก็น่าจะเห็นจังหวะของการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับได้ค่อนข้างดีของตัวราคาทองคำครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของปัจจัยที่อยากจะให้จับตานะครับ ยังแนะนำจับตาดูในส่วนของการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจ คืนนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยดัชนีชี้นำทางด้านเศรษฐกิจประจำเดือนธันวาคมในฝั่งสหรัฐนะครับ มองว่าตัวเลขเนี่ยจะมีสัญญาณของการติดลบน้อยลง หรือว่าติดลบในระดับที่ลดลงนะครับ ภาพดังกล่าวก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ราคามีสัญญาณของการถูกขายหรือถูกกดดันจนเกิดการอ่อนตัวหรือการปรับฐานลงมาได้ครับ ในส่วนของวันอังคารนะครับ จะเป็นไฮไลท์ของการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ ครับ มีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ จะตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายติดลบต่อไปอีกสักระยะหนึ่งเพื่อรอดูค่าจ้างที่จะมีการประกาศในเดือนมีนาคมนี้นะครับและ บี โอ เจ อาจจะตัดสินใจปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินในช่วงประมาณเดือนเมษายนของปีนี้เป็นต้นไปครับมีหลายฝ่ายมองว่าการกำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายแบบติดลบนะครับของ บี โอ เจ ก็ยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้อัตราบอนด์ยิลด์หรืออัตราดอกเบี้ยในฝั่งของญี่ปุ่นยังคงอยู่ในระดับต่ำเพราะยังคงมีการใช้ดอกเบี้ยติดลบและก็มาตรการ yield curve control ครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ ส่งสัญญาณนะครับต่อแนวโน้มหรือทิศทางการกำหนดนโยบายการเงินที่เปลี่ยนแปลงไปมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือตลาด คิดนะครับสัญญาณและทิศทางดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่า บี โอ เจ จะขยับหรือปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคตภาพในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะทำให้บอนด์ยิลด์ของญี่ปุ่นของเอเชียปรับขึ้นไปดันบอนด์ยิลด์ในฝั่งสหรัฐปรับขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะกลับมาสร้างแรงกดดันต่อทิศทางราคาทองคำได้ดังนั้นเนี่ยในส่วนของช่วงเช้าวันอังคารก็อาจจะต้องจับตาผลการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ เพิ่มเติมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของวันอังคารยังมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคดัชนีภาคการผลิตจากเฟดริชมอนด์นะครับตัวเลขทั้งสองตัวเนี่ยยังคงส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำในระยะสั้นครับสำหรับวันนี้นะครับ YLG Bullion International เนี่ยยังมีโปรโมชั่นนะครับซึ่งในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ YLG จับมือในโครงการ Co-Campaign กับ AIS นะครับโดยนักลงทุนที่เป็นลูกค้า AIS แล้วมีการซื้อทองคำผ่านแอปพลิเคชัน Get Gold by YLG นะครับถ้าเป็นลูกค้าใหม่เข้ามาเปิดบัญชีก็ให้ใส่โค้ดในส่วนของ YLG AIS ลงไปด้วยนะครับจะได้รับ AIS Point ถึง สาม ต่อนะครับทางนี้เนี่ยสามารถดูข้อมูลผ่านเว็บไซต์ของ YLG ได้หรือลองเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Get Gold by YLG นะครับก็จะสามารถรับสิทธิ์ในส่วนของ Co-Campaign ดังกล่าวจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เลยครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ